สวัสดีครับชาว MT ทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับเพจ WERE WOLF Accessory Shop นะครับวันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอวันนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับก็เลยรีวิววิธีติดตั้งนะครับสินค้ามาใหม่นะครับเป็นชิลสั้นที่ทุกคนถามมาว่ามีซีรีส์ G ไหมสำหรับ MT-09 Gen 3 บอกเลยว่าของมาแล้วนะครับ ของมาแล้วต้องบอกช้านิดนึงเพราะว่าเรามีการดีไซน์ใหม่นะครับผมนะครับสำหรับรุ่น G เพราะปกติแล้วเนี่ย รุ่น G เนี่ยเราจะใช้ของ MT-09 Gen 1 Gen 2 เนี่ยมาใส่MT-07 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับเจ้า Gen 3 เนี่ยใส่แล้วมันไม่เข้าเราเลยมีการดีไซน์ใหม่ครับก็โอเคนะครับมาดูแผ่นชิลกันเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นสีใส smoke นะครับแล้วก็สีดำ smoke นะครับมีให้เลือก2สีนะอันนี้เราแกะไว้แล้วนะครับ เวลาเพื่อนๆซื้อไปเขาก็จะแพ็คไว้ให้อย่างดีนะครับแต่นี่ผมแกะไว้ให้แล้ว สีใส smoke นี้เป็นสติกเกอร์นะครับตัว อันใหม่ด้วยนะครับเราดีไซน์สติกเกอร์มาใหม่แล้วก็จะเป็นหมุดนะครับน็อตยึดจะเป็น สีเงินนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นสี smoke ดำก็หมุดเขาจะเป็นสีดำนะครับ โอเค เห็นไหมปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บ แล้วมันจะมีขายึดนะครับ ติดตั้งง่ายมากนะครับผมนี่นะครับเป็น ชุดยึดขาชิวนะครับผมนะแล้วก็จะมีสติกเกอร์แถมให้3แบบครับมีสามเหลี่ยมมีแบบใหญ่แล้วก็มีแบบว่าเป็นแบบรุ่นเก่านะครับรุ่นเดิมนะครับ โอเคก็ แกะดูเลยนะครับ มาดูคู่มือก่อนมีอะไรมั่งมันนี้อ๋อมี6รายการเองนะครับติดตั้งน่าจะง่ายนะครับผมมีแค่6รายการเท่านั้นเองนะครับผม นี่นะครับ เป็น G01 ครับรุ่นนี้นะครับผมก็ติดตั้งตามคู่มือก็ได้หรือจะดูรีวิวผมก็ได้นะครับผมไม่ยากเลยนะครับ เครื่องมือที่ต้องเตรียมนะครับมี2อย่างเท่านั้นคือนะครับประแจ L นะครับนี่นะครับ เบอร์5มิลนะครับผม แล้วก็ 2.5 มิลนะครับผมโอเค ก่อนอื่นเราก็ไขน็อต นี่นะครับ ต้องบอกเลยว่าเวลาเราไขน็อตชิลเนี่ยของ ยึดชิลของ MT-09 Gen 3 เนี่ยเขาจะมีเหล็กเป็นเหมือน เหล็กแหวนอีแปะมาให้นะครับแต่ว่าเรา ด้วย ถอดเปลี่ยนหลายรอบนะครับชิลเทปชิลหลายรอบหายไหนไม่รู้นะครับผมก็ถอดมา คือไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวขาชิลผลิตจากอลูมิเนียมนะครับมันทดแทนกันได้เลยนะครับผมนะฮะไม่ทำให้เป็นรอยเพราะว่ามันจะมีหนุนขึ้นมาอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเจ้า MT-09 Gen 3 ครับผมก็มาเลยนะครับกับขายึด นะครับพอ ขายึดนะครับเขาจะแพ็คมากันกระแทกมาให้ นี่นะครับโอเค เป็นอลูมิเนียมนะครับหนา 1.5 นะครับผมสีดำหยาบ powder coating นะครับผมรับกัน1ปีไม่มีลอกล่อนนะถ้าลอกล่อน นะครับ เอามาเคลมได้เลยนะครับแต่ว่ายกเว้นจุดยึดน็อตซึ่งมันก็มองไม่เห็นอยู่แล้วนะฮะ โอเคก็ ใส่เข้าไป2อันอย่างนี้แล้วก็ไขเข้าไปง่ายๆครับ เราสามารถขยับได้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่เอ๊ะทำไมชิวมันไม่ตรงเราสามารถปรับขายึดได้นะครับผม โอเคใส่แล้วนะครับ มา ตึงๆมือพอนะ อีกข้างหนึ่งนะครับข้างหนึ่งมาแล้ว ติดตั้งไวมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นโชว์ให้นะครับว่า สีใส smoke เป็นยังไงสีดำ smoke ใส่แล้วหล่อยังไงนะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็นใส smoke ดีกว่านะครับจะได้เห็นด้วยว่า ง่าย ง่ายง่ายขึ้นนะครับนี่เอามือก่อนใช้มือก่อนนะ ง่ายดีแล้วค่อยเอาประแจเบอร์5นะครับ5มิลค่อยๆแบบไขตึงมือนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับเราแกะชิวออกจากแพ็คเกจจิ้งนะครับแล้วก็ ทีมงานเขาจะใส่มาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วในนี้ก็จะมีนี่ครับน็อตให้4ตัวแล้วก็สติกเกอร์น่ารักน่ารักนะครับผมแต่นี้ติดให้แล้วนะครับ เราก็แค่ใส่เข้าไป ปึ๊บพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาขยับหาว่ามันตรงนะครับมันจะเข้าเบ้าพอดี อันนี้ปรับไม่ได้นะครับมันจะเข้าตัว ram air ตรงนี้พอดีเลยนะครับทีมงานแบบวุฒิดีไซน์มา ดีเป๊ะเราก็ นำน็อตออกมาจากนี่นะครับจากซองนะครับมีทั้งหมด4ตัวน็อตหาย แหวนยางเปื่อยนะครับใช้มานานเกินปี2ปีเปื่อยมาเบิกได้ที่เพจนะครับ ฟรีนะครับจัดส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเราดูแลหลังการขายกันด้วยนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ใช้บริการของแท้เท่านั้นนะครับ และสามารถมาติดตั้งที่ร้านได้นะครับผมก็สอดมือลงไปนะครับ มันก็ยากนิดนึงนะครับแต่ก็มันจะยากแค่ตอนในนี้แหละครับ ตอนติดตั้งเนี่ยครับสอดมือไปครับ ใส่ล่างก่อนนะใส่ล่างก่อน ได้แล้วยี่หล่นไปหนึ่งตัว นะครับ ก็ใส่ข้างบน เลือกเป็นสโมกใสนะครับติดตั้งให้ดูเพราะว่ามันเห็นชัดนะครับ แค่นี้เองมันไม่ยากนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ขันให้แน่นนะครับเป็นนี่ครับ 2.5 นะครับตั้งก่อนนะครับตรงยัง พอตรงแล้วก็ขันนะครับ ปรับได้นิดหน่อยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ตั้งง่ายมากนะครับชิลหน้านะครับชิลสั้นนะครับของ รุ่น G01 นะครับ ซีรีส์ G นี่บอกเลยว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับง่ายๆนะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนับสนุนเพจ Werewolf และสินค้าแท้ด้วยนะครับผมเรามีบริการหลังการขายด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถมาติดตั้งที่ร้านได้นะครับตอนนี้เราปรับปรุงร้านแล้วนะครับมีที่นั่งให้นะครับผมสั่งกาแฟกินได้เลยนะครับผมนะครับก็ช่วงนี้ฝนตกมากนะครับวันนี้ตอนนี้ที่ผมทำรีวิวอยู่ก็ฝนตกอยู่นะครับก็ขอให้นะครับทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องชาว MT นะครับขับขี่ปลอดภัยด้วยนะครับลากันเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ